ก 73 ลบ วงเล็บ 60 หาร 3 คูณ 2 เท่ากับเท่าไหร่ แค่นี้แหละ โจทย์ข้อแรกอะ ทำไหม ลองทำดูไหม ดีนะเก่ง เท่าไหร่
2
ฮะ
2 2
แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรเนาะ อ่ะ ข้อต่อไป ข้อ 2 ถ้าแสดงนาฬิกาเนี่ยน้องนัทออกจากบ้านตอนเช้า ไอ้นาฬิกาเนี่ยคือตอนเช้าไหมทางขวาเนี่ย นี่คือนาฬิกาตอนกลับบ้าน นาฬิกาตอนไปถึง สวนสนุก ญี่ปุ่น ดูนาฬิกาเวลาออกเดินทางสิ กี่โมง
เที่ยงคืน
ฮะ เที่ยงครึ่ง เนี่ยกี่โมง
เที่ยงคืน
ฮะ เขาบอกว่าอะไร ตอนไหน เขาบอกตอนไหน
ตอนเช้า
แล้วนี่คืออะไร มาถึงตอนไหนอีก
ตอนบ่าย
ในวัน
เดียว
กัน มาดู เห็นไหมเนี่ย นี่กี่โมงเอ่ย
เที่ยงคืน
เที่ยงเหรอ วิธีการดูว่าเที่ยงหรือไอเนี่ย
11
ให้ดูเข็มว่ามันถึงเลขไหน 11 กับอีก
11 โมง 40
40 11โมง40อีกเรือนหนึ่งล่ะ เรือนที่มาถึง คิดควรเป็นเที่ยง 55 คือกำลังจะบ่ายโมงหรือกำลังจะบ่ายสอง อันนี้กำลังจะบ่าย1โมงหรือกำลังจะบ่ายสอง
กำลังจะบ่ายครับ
แปลว่าอะไรนี่เป็นเที่ยงเที่ยงกับอีกกี่นาที
55
เป็นเที่ยง55แล้วเขาถามว่าใช้เวลาเดินทางกี่นาทีทำยังไง
ลบ
เอามาลบกัน ลองลบเองไหมเนี่ยไม่น่ายากเลยนะแค่นี้1 ชั่วโมงก็อีก
15
โจทย์ต้องการอะไร
นาที
อ้าว แค่นี้แหละหาแค่นาทีละ ตอบ75 นาที คงไม่มีอะไรยากใช่ไหมสำหรับข้อนี้จะได้พาต่อไปเลย โอเคไหม นี่ข้อ3ก็บอกว่าสี่เหลี่ยมคูณ2ได้56 81หาร3ได้สามเหลี่ยม3คูณ รูปสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมขนมเป็ดคูณได้72ถามว่าจาก3อันเนี้ยสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมกับอันเนี้ย อันไหนน้อยสุดคิดว่าหาได้ไหม มีอะไรยากไหม อ่ะเชิญ มีอะไรยากไม่มีเลย หาทั้ง3อันแล้วนะต้องหาให้ครบทั้ง3อันแล้วอันไหนน้อยสุด จดไว้อันกลางคือเท่าไหร่ อันกลางคือ27อ่ะอันอื่นล่ะ ว่าเลขอะไรคูณ2แล้วได้56อ่ะทำยังไงล่ะถ้าจะหาเลขตัวนี้ อ่ะวิธีการเอามันปากกา มา วิธีการดูง่ายนิดเดียวก็แค่ถ้ามันคูณ2อยู่ใช่ไหมถ้าปุ่นอันนี้มันเพิ่มขึ้นไป2เท่าใช่ไหมถ้าพี่อยากได้ตัวแรกตัวเดิมคืออะไร พี่ก็เอาออก2เท่าก็คือพี่จะเปลี่ยนจากคูณ2พี่ก็ไปหาร2มันก็จะเป็น56โดนหารด้วย2อยู่ ส่วนตัวนี้3คูณอันนี้ เท่ากับ72ปุ่นก็เอา3คูณ3เห็นไหม ปุ่นก็เอามันก็จะเหลืออันนี้มันก็จะเหลือไอ้รูปนี้ อันนี้เท่ากับ72โดนหารด้วย อะไร ฮะ3อ้าวคิดว่ายากคิดว่าหาได้ยังที่เหลือเนี่ย อันนี้27เลยเหรอ 24ตอบ
เปิดวางหมดแล้ว
ข้อนี้ตอบเท่าไหร่ ฮะ ตัวไหนน้อยสุด24ข้อนี้ตอบ ตัวนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่ แค่นี้แหละอ่ะลองดูลองทำไอ้นี่ฝึกดู ใครน้อยสุดในนี้
ไลฟ์สดอยู่ ไลฟ์สดไปหรือยังอ่ะ
อะไรแล้ว
ไม่เห็นเลยออกมานี่เลย ไม่มีไม่เห็นจับภาษาเลย ไอ้เนี่ยในเฟซเต็มเลย นะ
ก็รำคาญเองนะ
เดี๋ยวมัน มึงเราไปดูของน้องบอลเนี่ย ไม่เห็นเลย ไอ้ไม่เห็นเลยนะ
นี่ยังเปิดอยู่เลยไลฟ์อะยังเปิดอยู่เลย แม่ไปดูดิไลฟ์อะ
บอลที่ไม่เจอ แต่บอกบอลที่แบบ ไว้อะ
ก็ตื่นแล้วไง ไม่มีใครไปตั้งค่าความส่วนตัวหรือเปล่าวะ
ทำไมแม่ไม่เห็น
ไม่ได้เปิดสาธารณะหรอก